สวัสดีค่ะ มาดูคอกกระต่ายนะคะ ตอนนี้เราทำคอกกระต่าย3วันนะคะ3วันนะคะ ถึงจะเสร็จนะคะ ตอนนี้แยกแล้วนะคะ ตัวผู้กับตัวเมีย ข้างซ้ายนี่ก็จะเป็น ตัวเมีย ข้างขวาก็จะเป็นตัวผู้นะคะ กระต่ายของเราก็จะมี3ตัวนะคะ มีตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมีย2ตัวนะคะ เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะว่ากระต่ายเราอยู่ฝั่งไหนนะคะ จะมีแยกกันนะคะ ดูกันเลยค่ะ อันนี้ ตัวเมียนะคะ ตัวเมีย ตัวเมียนะคะ มาดูกระต่ายนะคะอุ๊ย นี่กระต่ายเรานะคะ เดี๋ยวมาดูกระต่ายเรานะคะ เดี๋ยวจะบอกนะว่าชื่ออะไรนะคะ นี่ อันนี้ตัวนี้ชื่อลินดานะคะ ลินดา นี่ตัวนี้ชื่อลินดานะคะ สวยไหมเนี่ย ลินดา ลินดา สวยมากเลยตัวนี้ดูดิ โอ้ ต้องตัวเองแพ้ขนนะคะ แพ้ขนก็ต้องมา ต้องใส่ทั้งผ้าปิดจมูก แล้วก็ใส่ทั้งไอ้นี่นะคะ ใส่ถุงมือด้วย เดี๋ยวไปดูตัวปล่อยให้กินไปก่อน ลินดา อันนี้มาดูลำยอง ลำยองไหนเนี่ย ลำยองมานี่ลูก นี่ นี่เรามาดูลำยอง อันนี้ ลำยองนะคะ นี่ลำยอง ดูลำยองนะคะ นี่ลำยองนะคะ สวยไหม นี่อีกตัวหนึ่งค่ะ ลำยอง ก็จะเอาไว้แค่3ตัว3ตัวนะคะ นี่ลำยองนะคะ ลำยอง อันนี้ตัวผู้ เอ้ย ตัวเมียนะคะ นี่ลำยอง ตัวนี้ เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ นี่ก็มีหลายๆตัวนะคะ ไปดู ตัวผู้นะคะ ตัวผู้ ดูตัวผู้นะคะ นี่ตัวผู้นะคะ ตัวผู้ นี่มาดูตัวผู้นะคะ อันนี้ลูคัสนะคะ นี่ตัวลูคัสนะคะ นี่คล้ายๆกันเลย สีคล้ายกันเลย แต่สวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ สวยมาก นี่ลูคัส ลูคัส ลูคัส หิวแล้วสิ นี่กินหญ้ากันนะคะ กินหญ้าตัวนี้ เอาหญ้ามาให้เมื่อกี้นะคะ นี่มีหลายตัวหลายๆสีเลยนะคะ นี่ตัวผู้หมดทั้งนั้นเลยนะคะตัวผู้แยกคอกกันได้เมื่อวานนี้นะคะ3 วันนะคะเผื่อจะทำเสร็จ ก็คลิปนี้ก็ เอามาให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวดูข้างบนก่อนนะคะดูสิ ไอตัวนั้นยาวไปเลยนะคะนอนยาวไปเลย กินแล้วขี้เกียจค่ะกินแล้วขี้เกียจ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ